ให้คนที่เธอได้ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉันให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปาก ยากเย็นเท่าไรจะขอทำให้สุดใจ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรั
สรุปไปยังไงคะแม่ ยังไม่รู้เลยลูกพร้อมหาเงินหรือยังหาเงินอีกแล้วเลิศ
ก ไม่เค ยเปลี่ยน ถึงฉันจะดี
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วขนาดไหน
ตื่นมาให้กูหาเงินอีกแล้ว
ยังฉัน
ช่วย support ค่าแท็กซี่ขากลับหน่อยค่ะ 2,500 เริ่มค่ะ
ตลอดไป
ขอค่าแท็กซี่ขากลับค่ะ 2,500 ขอคนละ100 200ค่ะ
ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมี
ที่จันร้อนไหมครับร้อน รอตั้งแต่9 โมงเชิด ทุเรียนไร้ขายวันที่พรุ่งนี้ค่ะ
จริงๆที่เธอยังรั
ถ่าย MV วันที่28ลูก
ไม่เคย
พี่เจสวัสดีค่ะ
ถึงฉันจะดีจะ
ถ่าย MV วันที่28ลูก
ไหนและ
โอนไปแล้วก็ยังเงียบโอนแค่200อย่าพูดมากนะหมอ
รักเธอ
โอนมาเพิ่ม300สิจะรับสายจะคุยด้วย5 นาที
ที่เธอได้ไว้ใจ
โอนแค่200มัน
วันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะเลวฉัน
ก็พูดอยู่ไว้โอน500ถึงจะคุยด้วย โอน300อย่ามามั่นโอน200อย่ามามั่น
รักเธอเสมอ
ไม่เงินค่ะ สำหรับเพชรมันกระจอก หมอเปิดมาก็โดนด่าเลย จริง
ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ลำไย โอ้ยแกะไม่ออกอ่ะ แล้วโอนไปไหนมีแต่เลขไทยพาค่ะ ไม่รวยก็อำลาเนาะไทยพาค่ะ สีม่วงไทยพาค่ะ กูจะเขียนยังไงให้เขาเข้าใจดีวะ
ตามองฉันดีๆอีกครั้ง ความจริงความฝันต่างกันแค่ไหน
เข้าใจชัดเจนอย่างทีนี้ ไทย
ที่เธอ
เข้าใจชัดเจนอย่างไทย
ชายที่ฝันในใจ
อากาศที่นี่ฝนตกค่ะ
ตัวเองได้ไหมใช่ฉันหรือเปล่า
ที่นี่ฝนตกลูกฝนตกค่ะ
เธออายใครไหมที่เดินกับฉั จับมือกับฉันภูมิใจบ้างไหม ฉันจะยอมรับฟัง หากเธอไม่แน่ใจ ก็จะพร้อมทำตามหัวใจของเธอ ไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินทราย
โอ้ย
ไม่ใช่เจ้าชาย
เบื่อพวกถามโง่ๆว่ะ
ที่มีให้เธอได้ทุกสิ่ง
ถามคำถามมีแต่คำถามโง่ๆ
เพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริง ไม่มีวันจะทิ้ง
ให้เธอต้องเสียใจ แม่อย่าด่าหนูนะคะแม่ใช่คนที่อยู่ในโรงแก้วไหมใช่ค่ะ
เธออายใครไหมที่เดินข้างฉัน
แม่นอนมักอย่างเอากูเพิ่งตื่น แม่เพิ่งตื่นลูก
กับฉันอุ่นใจแค่ไหน แม้ยังไม่ดีพอ
แม่เพิ่งตื่นค่ะ
ก็ไม่ต้องเกรงใจ อยากจับมือกับฉันเรื่อยไปหรือเปล่า
คุณมิวสิกสวัสดีค่ะ คุณมิวสิก ยืมตังค่าแท็กซี่หน่อยได้ไหมคะ 2,500 ยืมอีกแล้ว <coughs> คุณมิวสิกขาดารายืมค่าแท็กซี่หน่อยได้ไหมคะ หายไปไหนเมื่อวานน่ะ ดาราอยากไปกรุงเทพแล้วยังไม่อยากนั่งรถตู้อ่ะเดี๋ยวดาราถ่ายมิวสิกวิดีโอสิ้นเดือนค่ะ
ไม่ได้เลิก
สิ้นเดือนโอนไปคืนค่ะ
แค่คนบนพื้นดินทราย
2,500
ไม่ใช่เจ้าชายที่มีให้เธอ
ยืมเก่งมากผู้หญิงคนนี้เอากับแม่ใช้หนี้เขาแล้วนะลูกครึ่งหนึ่งโอ๊ย
ที่พร้อมจะท
แม่ใช้หนี้เขาแล้วนะลูกแม่ถึงยืมใหม่อีกคนสะพรด่ากูแรงเวอร์แล้วก็บอกให้กูตื่นมาหางาน บอกให้กูตื่นมาหาเงิน
ำให้เธอต้องเสียใจ
พอกูตื่นก็ พอกูตื่นก็ด่ากู ใช้ยังไม่หมดยืมอีกแล้วเอ้าก็กูมีเครดิตเขาบอกว่าเพชรมีเครดิตดี กูรู้ว่ากูจะไปหาเงินกูถึงจะหาคืนเขาได้ยังมั่นค่ะ ผู้หญิงคนนี้ไปกรุงเทพแค่วันสองวันก็มีเงินเป็นหมื่นละถ้าไม่ไปเที่ยวบาร์โฮส ทำไมย้ายห้องคะแม่ ขอบคุณคุณมิวสิกมากนะ แม่อยู่ไหนคะ
เมื่อมองบนฟ้าไกล
MV ใครคะ MV ใครคือใคร
มองด้วยความสงสัย
PK ก็ได้แล้วอุ้ยทำไมมั่นล่ะทำไม่ได้ล่ะ
หน้า ใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉัน
ถ้าไม่ได้ล่ะ
มีคนเป็นล้าน
แล้วรถจะมารับหน้าห้อง5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง
ฉันไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเองซ้ำ
อ่ะคุณมิวสิกให้ยืมแล้วเลิศต่อไปก็มั่นได้แล้วทีนี้
ๆใช่ไหม
มั่น
ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้ไหม โปรดอย่าทำให้เราพลัดพราก
มันน่ามั่นใจ
นานนาน
ต่อไปใครอยาก support ค่าข้าวสัก100มีไหมคะ100 200ค่ะจะสั่งข้าวมากิน วันนี้ไลฟ์ยาวๆถึง6 ทุ่มไม่ได้ขายทุเรียนพอใจไหมคะ ถ่าย MV 28ได้อีกเป็นหมื่นโอ้เขาก็ยังไม่ได้จ่ายเลยหรอกลูกก็ต้องอีกวันสองวันค่อยทวงเขาลูกแม่ไม่กล้าหน้าด้านทวงเขาเลยหรอก ขอค่ามิวสิกค่ะอย่างนี้หรอกูไม่กล้านะอีกกด ไม่รู้กูจะได้ค่าตัวเท่าไหร่มันอาจจะไม่เหมือนน้องเอแคร์นะคะอย่าลืม ว่าอีตูนมันไม่ได้ดังเหมือนอุ้ยอย่าลืมว่าอีตูนมันไม่ได้ดังเหมือนน้องเอแคร์ เอแคร์เขาโยนมาทีหนึ่ง25,000
รู้จริงๆลมหายใจ
ทวงค่ะ ไม่รวย ก็ถ่ายให้เลิศไม่รวยก็ถ่ายให้คืออะไรวะ
คน
ยิ้มสวยๆโอน100ไม่สะดวกค่ะ
เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้ แต่ถามตัวเอง
แม่สวยเหมือนหลิน
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
อ๋อวันนี้วันเสาร์คนเลยดูเยอะใช่ปะ คุณมิวสิกขอบคุณค่ะ
ตกลงให้เรา
เมื่อวานลวีบอกว่าลวีไปตามคุณมิวสิกมา
อย่างนั้นขอได้ไหม
ปล้นเจกันไหมคะปล้นค่ะเจอกูแน่พรุ่งนี้ การแม่ขอ10,000สิลูกลดใช้นี่เลย ถ้าพรุ่งนี้กูปล้นได้นะอีโกชพรมึงเตรียม การแม่ขอ10,000สิลูกแม่ไม่มีเงินเลย มึงเตรียมเหรอ แล้วพรุ่งนี้เพชรจะแลกให้สุดๆรอดูนะเพชรนะคะสงกรานต์พระประแดง ควรพาอีวัดไปด้วยป้าอีวัดอยากไป ควรพาอีวิตวัดไปด้วยไหมคะ เจ๊กันแกรวยอะไรอะเจ๊กันแกรวยเพิ่งซื้อที่เพิ่มคุณมิวสิกก็รู้ชีวิตเขาดีดีเนาะ ชายแท้ไร้เป็นสารแหน่แต่ชีวิตคนอื่นเพชรถามหน่อย เจอเลยแม่พรุ่งนี้ไม่โอน300ไม่เจอค่ะแม่ถ่ายรูปด้วย คุณมิวสิกไปรู้ชีวิตเขาดีดีเนาะ ชายแท้ร้ายไปยุ่งแต่เรื่องเขางง ใช่เจกันเพิ่งโอ้ยบุรีรัมย์ที่มันเยอะอยู่แล้วอีกันน่ะ ที่นางเยอะอยู่แล้วค่ะบุรีรัมย์อ่ะ
รักกัน แบบนั้นถึงจนวันตาย โอ
อี้วัดอีตอแหล
ฉันขอได้ไหม
ค่าข้าวเพื่อนยังไม่โอนนะเช้านี้110 บาทเย็นตาโฟค่ะ กูจะรีบสั่งกูหิวกูจะได้รีบเดินทาง แชทขอเบอร์นางเปลี่ยนเบอร์ใครวะแพรเหรอใครเติร์ก เติร์กใคร ตอบ เพื่อนแม่จะโทรหา อ๋อเจ๊แพรคนละยำเหรอ มึงก็ทักบ้านฟ้าไปสิ
เหมือนคล้ายๆจะเฝ้า
มึงก็ทักบ้านฟ้านางไปสิ เจ๊แพรคนละยำเหรอ
ได้แต่มอง
FC จากคนตาบอด
คอยได้เห็นสัก
เขาจะสั่งกันแดดกูคุณมิวสิก เลิศอีนี่ไปปั่นยังไงจนเขาจะสั่งกันแดด ตายแล้วคุณมิวสิกกูโดนตกทุกคนโดนเยตองตกล่าสุดโดนอี โดนล่าสุดโดนอีวัดตกเลิศ
ถึงได้รู้ว่ามีอะไร บนพื้น
แรงมาก
ไม่มองฟ้า จะพอรู้ คนบางคนบนพื้นที่เขาเคยอยู่ไม่เคยรู้ว่ามี ในวันนี้ ที่เคยหา จะไม่มองบนฟ้าจะมองจากเธอไม่
เอาน้ำพริกไปให้ป้านอมกินด้วยดีกว่า
มีอยู่จริง
ป้าพัชตัวค่ะ อันนี้ให้ปอกหมอนมาด้วยเหรอ
เอาหรือเปล่าลูกเมื่อวาน
ไม่ต้องหนูได้หมดแล้วค่ะพับปูแต่ว่าหนูจะไปกรุงเทพ2 วันเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนเอง
อ๋อจ้ะ ถอดไปให้ป่าเลยใช่ไหมป่าถอด
โอเคค่ะ ไปไหนครับดาวพี่แม็กซ์สวัสดีค่ะ แม็กแม่อยากกินเย็นตาโฟลูก150แม็กแม่อยากกินเย็นตาโฟเจ๊เพนใส่กั้งอ่ะ มันแพงอ่ะ เย็นตาโฟใส่กั้งลูก150แม็กอย่าตอแหลนะ สั่งแล้วรีวิวด้วยอุ้ยแรงถึงขั้นกล้าสั่งคุณมิวสิกกูอีนี่แรงมาก แรงมาก อีวัดแรงมากเขารวยร้อยล้านพันล้านมึงกล้าไปสั่งเขารีวิวเนาะอีดอก แรงสุดๆ เขารวยระดับตัวท็อป อีนี่มันเลิกว่ะ กูยังไม่กล้าเลย มึงรู้ไหมเมื่อเช้ากูทักไปหาอีดานัยลูกสาวกู กูยังต้องจ้างมันเลย กันแดดอย่างเงี้ยเนี่ยนะให้ลูกคุณหนูรีวิว ป้ากินน้ำพริกปะ น้ำพริกตาแดง
กินค่ะป่า
เดี๋ยวให้ อร่อยมาก น้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกแมงดา
ใช่
กับน้ำพริกเผาอะ
ขอบคุณครับ สวยวันสวยคืนนะลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ โอนแล้วนะคะอีแก่เลิศ สั่งเย็นตาโฟก่อนแรงมากเลยกูอีแก่ แรงมาก
และแล้วก็ถึงเวลา
และแล้วเธอก็ต้องไปพอออกแล้วเข้าใหม่โดนเตือนอีกแล้วโอ๊ย
ใจ
เตือนอะไรนักหนาวะ
เลือกเดิน
ออกป่ะหรือไม่ต้องออกคนดูกำลังเยอะ
ยิ้มด้วยคน ดี ทั้งที่เจ็บปวดเหลือเกินได้แต่ยืนมองเธอเดินไปกับเขา
ต้องออกปะ คนดูกำลังเยอะ
รัก
หรือไม่ต้องแคร์ในเมื่อมันเตือน
และรักยังไงก็รักได้เพียงหัวใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอไปกับเขา จากนี้
ไม่แคร์หรอก
เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตาม
กันแดดมิสเตอร์วัตอะไรเหลือในสต็อกแค่30เองเหรอวัด ขายดีจังสวัสดีลูกมีลูกมิวโอ้กูจำชื่อลูกกูไม่ได้เลยคุณมิมหนูมิว หนูมีนูมิน เหลือในสต็อกแค่ไม่ถึง30หรอวะทำไมมึงขายดีจัง กูขายหรือมึงขายเอาดีๆ เดี๋ยวถ้าไม่โอนค่าเย็นตาโฟกูจะตบให้หน้าสั่น ผมไม่เคยไปเดินสงกรานต์พระประแดงอ๋อผมเคยไปสงกรานต์พระประแดงหนึ่งครั้งแต่มันโหดเกินไป หรอมันโหดยังไงอะคะ คุณมิวสิกเล่าให้เพชรฟังหน่อยสิเพชรไม่เคยไปเลยอะพรุ่งนี้จะเป็นครั้งแรก อ๋อโอนแล้ว200เช็คค่ะเดี๋ยวแม็กแม่รู้แล้วแม่ก็แค่แกล้งขออีวัดเผื่อมันโอนค่ารีวิวให้แม่ไงวัดเอ้ยอีแม็ก คนอื่นไม่ใช่แม่ไม่ใช่เพื่อนกูไม่ได้รีวิวมันยังโอนแล้วอีนี่กูรีวิวจนเหนื่อยอะไรก็ไม่ได้สักบาท กดที่ตะกร้าค่ะ กันแดดที่ลูกคุณหนูเลือก แต่สีอันนั้นหมดแล้วนะ ไว้โดนเตือนอีกแล้วโดนเตือนอีกแล้วเอาไงคะครั้งที่สองแล้วเอาไง เอาไง จะได้สั่งเย็นตาโฟ งั้นขอออกไปสั่งเย็นตาโฟแล้วขึ้นใหม่โอเคเดี๋ยวขอออกไปสั่งเย็นตาโฟจากเครื่องนี้แล้วก็ขึ้นใหม่เลยไม่เกิน3 นาทีโอเค เดี๋ยวค่อยมากดตะกร้ากันใหม่หรือว่ามั่นไปละ มั่นหรือยังไง มั่น กูอยากเปลี่ยนเป็นให้แท็กซี่มารับตอนนี้เลยได้ไหมวะ แล้วก็ไลฟ์บนแท็กซี่ไปเลย3 ชั่วโมงฉ่ำๆได้ไหมวะ เดี๋ยวรออีออยตื่นก่อน จะถามนางว่ามีทุเรียนไหมถ้าไม่มีก็จะไปเลยแต่ถ้ามีทุเรียนก็จะไป6 ทุ่มแต่อีออยกว่าจะตื่น4 โมงเย็นเชื่อปะ โอ้ยเอาทีละอย่างเถอะ จบสั่งเย็นตาโฟก่อนปิว1 วัน อุ๊ยขอบคุณมากนะคะคุณมิวสิกเลยขอบคุณแทนอีวัดด้วยค่ะ เป๊ะว่า คุณมิวสิกเป็นคนดีจังเลยอ่ะใช้ผิวสีอะไรคะคุณมิวสิกผิวขาวหรือว่าผิวแบบเพชรคะ คุณมิวสิกผิวขาวหรือผิวแบบเพชรคะ สั่งไปแจกคนงานเลิศก็แม่ด่าคำว่าอีแก่อ๋อวันแรงงานวันที่1 พฤษภานี่ว่า เลิศ วันแรงงานวันที่1 พฤษภาใช่ไหมคะ เลิศ บริษัทคุณมิวสิกมีแรงงานกี่คนนะคะ แม่ควรตอบผมอีกแล้วตอนตอบบอกให้ตัด ตอนตัดบอกให้ต่อ คนงานน่าจะสองสีสั่งเย็นตาโฟ อยากเห็นแม่ผมยาวสั่งเย็นตาโฟก่อนแป๊บนึงนะคะรอเจอแม่ที่พระประแดงอุ้ยยังถามคุณมิวสิกไม่จบเลยพระประแดงมันน่ากลัวยังไงคะ พระประแดงมันน่ากลัวยังไงคะ ผมเล่นกันเถื่อนๆอ๋อหรอจกจกไว้ หลวงหลวง หรอพวกเกย์มันก็ล้วงกันอยู่แล้วป้าไม่จำเป็นต้องเป็นพระประแดงหรอก พวกเกย์มันก็ล้วงกันอยู่แล้วป้า ช่องเมื่อกี้ปิวค่ะ1 วัน จกแรงอุ้ยหรอ แต่เพชรคงไม่ไปเดินบนท้องถนนให้เขาจกหรอกค่ะเพชรก็จะอยู่บนรถแบบอยู่บนรถที่เจ๊กันเช่ามา เพชรคงไม่กล้าลงไปให้เขาจกหรอก มันดูไม่เหมาะสมอีกอย่างเราเป็นเน็ตไอด้วยมึงจะมาจกกูมั่วซั่วหรอ พี่เพชรน่าจะโดนหอมฉ่ำหรอ หุยแต่เราไม่สวยอะจะมีคนมาหอมหรอวะ หรอ มันจะจก49แม่เลิศ โอ้ยสั่งเย็นตาโฟก่อน โอ้ยไม่มีเครื่องนี้ไม่มีแก๊ปอ่ะต้องลงต้องออก ต้องสั่งจาก iPhone เท่านั้นนะเครื่องนี้ไม่มีแก๊ปโอ้ยเอาอีกแล้วกูประสาท ไม่ได้โหลดอะไรมาเลยเครื่องนี้มีแค่ YouTube อย่างเดียวเอาไว้เปิดเพลงโอ้ย กูจะได้กินไหมนี่
ความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้จะต้องเสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เองอย่างน้อย
อ่ะขอหายไป1 นาที ขอหายไป1 นาทีไปเปิด ฮัลโหล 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 เลิศ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลได้ยินยังคะ ฮัลโหล ฮัลโหล <coughs> โอ้ยฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยเอาน้ำพริกไปด้วย2 กระปุกเนาะไปรีวิวเลิศที่กรุงเทพ เอาไปเลย4 กระปุกเลิศ เอาไปรีวิวที่กรุงเทพด้วยเพราะเราเป็นลูกคนหนูค่ะ สี่กระปุกช้ำๆรองเท้าแตะใส่คู่ไหนใส่เล่นน้ำดีวะ น้ำหอมอย่าลืมเพชร อะไรอีกวะแก้วน้ำต้องเอาไปแบบเพราะเวลาเล่นน้ำเราจะได้ต้องมีแก้วเป็นส่วนตัวที่มันกันน้ำได้โอเคไหมขอบคุณ FC เมื่อกี้ครับได้ไป5กระปุกขอบคุณคุณมิวสิกค่ะ แล้วต้องขอบคุณคุณ FC คุณมิวสิกสั่งค่ะ คุณมิวสิกสั่งคุณมิวสิกสั่งค่ะลูก ไหนราคาค่าเย็นตาโฟกู140 บาทโอ้ย กูเหนื่อย พอขึ้นตะกร้าให้ปุ๊บปิวปั๊บ <coughs> เอาแก้ไปด้วยเพราะเราต้องกินดื่ม drink เราต้องดื่มต้อง drink นะคะที่กทม ขาดเหลืออะไรอีกไหมวะครบละโลชั่นต้องเอาไปป่ะโลชั่นผิวขาว เลย เธอจะห้ามลืมเลยนะเพชรผู้หญิงอย่างเธอห้ามลืมสิ่งของเด็ดขาด โอเค ครบสูตร ครบสูตรความสวย ที่หนีบผมต้องเอาไปไหมวะ ที่ชาร์จแบตสำรองจำเป็นอย่างยิ่ง ที่หนีบผมจำเป็นอย่างยิ่ง แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอพี่ออยตื่นก่อนจะถามพี่ออยว่ามีทุเรียนไหมลูกถ้าไม่มีแม่จะได้ออกสัก6 โมงเย็นเลยถึงบ้านเรา3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะอยากพาแม่ไปเที่ยวบึงแก่นนครแบบ สั่งเย็นตาโฟหรือยังคะถามแต่ไม่ได้ support อีหนูนาถามดีดีแต่ไม่ support แม่กลับยังไงคะถามกูดีดีแต่ไม่ support สักบาท ผมด้านข้างแม่หายไปไหนคะ ก็ยังอยู่นะคะ อยากพาพี่เพชรไปเที่ยวพิจิตรเหรอ แม่ ขึ้นเลยค่ะ หนูจะพาแม่ไปเที่ยวซอย5เหรอที่ไหนลูก ที่ไหนคะ อ่ะขึ้นอันนี้ให้เพื่อนก่อน เลิศสงสัยเพื่อนวิ่งไปโอนเงินให้กูกินข้าวอยู่กูรู้นิสัยอีวัดเลยมันเป็นคนเลิศ ตอนนี้มีแค่31กระปุกในสต็อกเลิศ เพิ่มยังไงวะ เพิ่มไม่ได้อ่ะ จบละ โอ้ยขุดขุดขักขัก ขุกขักขุกขักยังไงก็ไม่รู้ รับบทนางค้าง ฮัลโหล อุ้ยอีวัดแรงนะยาสวัสดีมาดามขนมค่ะ มาดามที่ทรงพลังแต่ไม่เคย support ไม่งงเพราะสวยจริงหรอ เพชรก็แค่เขียนตาล่างเพิ่มอ่ะ โอ๊ยแป๊บหนึ่งนะคะ พี่คะหนูอยากเปลี่ยนรถแท็กซี่จาก6 ทุ่มเป็น6 โมงเย็นเลยได้ไหมคะ ใช่ค่ะพอดีตอนแรกนึกว่าจะมีทุเรียนนะคะ ใช่มารับที่ บ้านวิวน้ำจันทร์รีสอร์ทค่ะ ไปส่งที่หมู่บ้านสรานสิริค่ะหมู่บ้านสรานสิริที่รังสิตค่ะ ใช่ค่ะ ขอคนขับคนเดิมนะคะที่คุยเก่งๆอะค่ะ Request oh yes request ได้ใช่ไหมคะ โอเคมีตะกร้าหนึ่งใบแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบค่ะ ใช่ใช่ใช่ที่เดิมเลยค่ะพี่โอเคค่ะเปลี่ยนเป็น6 โมงเย็นนะยังไงพี่ช่วย confirm รถแล้วก็ทะเบียนให้หนูด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ หนูจะได้ส่งให้แฟนคลับหนูดูว่าหนูไปรถคันไหนทะเบียนอะไรนะพี่เนาะหนูเป็นผู้หญิงพี่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะคะ ใช่ค่ะโอเคค่ะแล้วเจอกันนะคะพี่ ขอบคุณมากๆราคาเดิมนะคะ2,500ทิป200เนาะ โอเคหนูเดี๋ยวหนูมัดจำพี่500แล้วเดี๋ยวหนูจ่ายกับคนขับอีก2,000ใช่อีก2,200ถูกไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เพชรคืออะไรอ่ะเพชรคือคนของประชาชนค่ะ เลิศ
เธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด
วันนี้สวยแบบ
ได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน
แปลกๆเลิศ
ฉันต้องยอมเข้าใจ
เดินทางแบบลูกคุณหนูอุ้ยขอบคุณค่ะ
แค่เพียงได้รักกัน
สวยจริง
สุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทั้งใจ
ดาราคนดื่มน้ำแอปไหมฮะสักกระป๋อง
ชีวิตที่เราเคยมี แขวนไว้บนได้บางๆไม่รู้ว่ามันจะขาดเมื่อ
ทุเรียนหมดลูก
เมื่อเธอเจอทางที่ดี เธออยากมีชีวิตใหม่ไม่ผิดอะไร
ขายทุเรียนพี่ออยขายค่ะลูกทุเรียนบ้านฉันค่ะ
เลือกเขา
พี่เพชรขายอีกทีหนึ่งวันที่29ค่ะ
รัก
สวัสดีคุณเจนนี่ค่ะพี่เพชรขายทุเรียนอีกทีหนึ่งวันที่29นะคะ
ได้เพียงหัวใจ
29ค่ะ
สุดท้ายต้องยอมเป็นคนที่ปวดร้า จากนี้
ทำยังไงให้เก่งภาษาอังกฤษแบบแม่
ไปดีก็ขอ
You just study how you แค่เรียนค่ะ and you try to speaking ค่ะ แล้วก็ลองพูดบ่อยๆ อกหักค่ะแม่
ตั้งใจ
อกหักก็ปรึกษากู เลิกทะเลาะกับผัวก็ปรึกษากูแต่ไม่ support
แต่ฉันจะรักไว้
มีปัญหาอะไรในชีวิตก็ปรึกษาแต่กูนี่แหละพวกมึง กูเหนื่อย
เธอผู้ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด ได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน
กูไม่ใช่ life coach นะคะ
ต้องยอมเข้าใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกันสุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน
อีจีโน่ อีจีโน่คือใครวะ
ใจ
ชุดเดิมไหมไม่ใช่ชุดเดิมนะคะ อันนี้เป็นชุดแสกค่ะ ชุดเดรสลูกคุณหนู
ได้รักกัน สุดท้ายชีวิต
แชร์แป๊บสวัสดีระวิค่ะ
ของฉันก็ไม่มีใคร
ระวิแม่ถึงกรุงเทพแม่ต้องได้กินแสงโสมนะคะ อย่ามั่น หนึ่งกลม แม่ landing ถึงรังสิตปุ๊บ แสงโสมต้องเด้งปั๊บ เดี๋ยวบอกได้อีระวิไปตาม คุณมิวสิกมาดูเพชร เมื่อวานอีที่มันหลอกแม่อวยพรวันเกิด อ๋อ มันจกตาค่ะ ไม่ได้สักบาท ไหนแม่บอกว่าตื่น10 โมงเออเลิศ แม่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละลูกแม่จะตื่นได้เหรอ10 โมง ไปนั่งรอแก๊ปเลิศๆดีกว่า